ราศีกุมค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการทำนายดวงเกี่ยวกับการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ประจำเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า สำหรับชาวราศีกุมหรือว่าผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกุมนะคะ ก็ channel Tarot Augur ของเรานะคะ ยังใช้การ แบ่งราศีตามหลักโหราศาสตร์ไทยอยู่นะคะ มาเริ่มต้นกันเลยว่าจะเป็นยังไงคุณมาเป็นราศีสุดท้ายนะคะตามลำดับกันไปไม่ว่ากันนะคะเนาะ แต่ถึงจะช้าแต่เร็วท้ายที่สุดก็ได้รับคำพยากรณ์เหมือนกันทุกๆราศีเนาะ แบ่งๆกันไปนะคะลำดับความช้าเร็ว สำหรับชาวราศีกุมนะคะ เดี๋ยวขอเปิด Energy หลักๆในเดือนมีนาคมให้เนาะ ชาวราศีกุมนะคะ Strength ขึ้นมาแล้วนะคะ Ace of Pentacles แปดเหรียญนะคะ ว้าว Six of Wands หกไม้เท้า The Devil The Moon Four of Pentacles สี่เหรียญนะคะ Queen of Pentacles ราชินีเหรียญ Nine of Swords เก้าดาบ ว้าว Three of Cups สามถ้วยนะคะ Justice โอเค ชาวราศีกุมนะคะ ลัคนากุมทุกๆท่านที่รับชมอยู่ หรือเป็นชาวส่องก็ได้นะ แอบมาส่องราศีของคนรักอะไรอย่างเนี้ย อ่ะ มาดูกันนะจ๊ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง The Strength เป็น main main energy อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ท่ามกลาง อยู่ตรงกลางของโชคชะตาของคุณ เป็นพลังงานที่มันแผ่ออกมาได้เลยนะ เพราะว่า Strength บอกว่าตัวของชาวราศีกุมมีความเข้มแข็งมากๆ ในเดือนนี้ มีพลังแห่งความเข้มแข็ง การควบการควบคุมสถานการณ์ การ control ทุกๆสิ่งอย่างให้ได้ดั่งใจ นะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะได้รับอิทธิพล ในเรื่องของอารมณ์ที่มีความอารมณ์ร้อนมากๆนะคะ คนรอบข้างมีผลกระทบกับคุณเยอะ คนที่ไม่หวังดี คนที่คอยใส่ร้ายป้ายสี คนที่คอยกลั่นแกล้งหรือ อทำให้คุณรู้สึกว่าหงุดหงิดใจแหละเข้ามาแบบนี้มีอิทธิพลกับคุณมากนะคะ เป็นไงคะ มันมันเป็นอะไรที่น่าจะเป็นการ ใช้คำพูดนะคะ หรือว่าคุณไปรับรู้ความจริง แล้วทำให้เกิด อาการผิดหวัง หรือบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้ ทำให้เกิดความกังวลนะคะ จิตตก มโนภาพขึ้นมาแล้วว่ามันอาจจะไม่เป็นแบบนั้น นั่นคือความคิดที่เราหาจุดยืนไม่ได้ หดหู่เนาะ มีอิทธิพลนะคะ ทีนี้ตัวคุณนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ ชาวราศีกุม ตอนนี้พลังงานค่อนข้างจะดีมากๆ เพราะว่าคุณ control สถานการณ์ได้ ดูคนนี้สิคะ แปดเหรียญ ขมักเขม้นทำงาน เหมือนคุณพยายามสร้างเองทุกๆสิ่งอย่าง สร้างโอกาส สร้างความหวัง สร้างความสุข สร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ คุณ control อารมณ์ control สิ่งที่มันไม่ดี ได้เนาะ คุณคาดหวังถึงการประสบความสำเร็จความสมหวัง เนาะ ฝ่าฟันอุปสรรคในเรื่องของอารมณ์ อารมณ์ที่มันไม่คงที่ อะไรที่ มันทำให้คุณหดหู่นะคะ คุณจะข้ามอุปสรรคนี้ไปได้นะ แต่คุณต้องนิ่ง คุณต้องมีสติมากๆ ดู The Strength ดิสิคะ คนนี้ไม่มีอาวุธอะไรเลยอะเนาะ แต่เขาใช้ความฉลาดของเขา ทำให้ตัวเองชนะความดุร้าย ความโหดร้าย ความทารุณ เนาะ เครื่องหมาย infinity อยู่บนศีรษะ เหนือศีรษะขึ้นมานะ สวมชุดสีขาวเหมือนคนที่บริสุทธิ์มากๆนะคะ แบบ ไม่คิดจะสู้ใครด้วยอะไรวิธีที่มันสกปรก แต่คุณนะคะ อยากเอาชนะ ด้วยความดี ด้วยความอ่อนโยนนะคะ ด้วยความฉลาดของคุณเนาะ อันนี้มาถูกทางแล้วนะคะ วางตัวถูกแล้ว นะคะ อยู่ อ่า อยู่บนความถูกต้องด้วย อ่ะ มาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงต่อ คราวนี้คุณอาจจะรู้สึกดีแหละ ทีแรกมัน มันไม่ค่อยโอเค เพราะว่าคุณ จินตนาการคิดเองเออเองไปเยอะกับหลายๆเหตุการณ์ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกไม่สบายตัว ไม่สบายใจอย่างนี้ ตอนนี้ control ได้ มีสตินะ พอคุณหยุดนิ่งมากยิ่งขึ้น อารมณ์ในใจก็เลยรู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันมีการปองดองกับความรู้สึกแบบคุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ ของชาวราศีกุมเนาะ อ่ะ แล้วถ้าเป็นในเรื่องของการงานเลยนะคะ ในส่วนของการงาน ตอนนี้มีความเข้มแข็งขมักเขม้นมากกับการทำงาน เอ่อ ไม่วอกแวก ก่อนหน้านี้ มันไม่ใช่แบบนี้เลยนะคะ ไม่มีสติ ไม่มีสมาธิในการทำงาน เอาเรื่องของความรัก หรือเอาเรื่องของคนอื่นมาคิด ทำให้มีอิทธิพลมากๆ หดหู่นะคะ กระวนกระวายใจอะ The Devil หวาดระแวง หรือคนที่เข้ามาหนึ่งคุณอยู่ท่ามกลางแบบคนที่เขาไม่ค่อยหวังดี คุณรู้แต่คุณวางตัวไม่ถูก มันก็เลยทำให้คุณนะคะ จินตนาการภาพออกไปอีกเรื่อยๆเนาะ บางสิ่งบางอย่าง มันยังไม่ได้โหดร้าย มันยังไม่ได้แย่ เกินไปกว่านั้น เพียงแต่สิ่งที่คุณสร้างความรู้สึกขึ้นมานะคะ เนี่ย สิ่งที่คุณสร้างความรู้สึกนี้ขึ้นมา มันเป็นอุปสรรค มันเป็นตัวถ่วง ทำให้คุณไปไหนไม่ได้นะคะทำให้คุณไม่มีความสุข เนาะในเรื่องของการทำงานเนี่ยคุณจะประสบประสบความสำเร็จอย่างมากแต่คุณต้องหนักแน่นเยอะๆนะคะ Justice คือความใจเย็นทุกสิ่งอย่างจะคลี่คลายใครหลายคนมีประเด็นขึ้นมาแน่นอน The Devil มี The Moon เข้ามาอีกคือการถูกใส่ร้ายป้ายสีการถูกโบยความผิดให้หรือถูกทำอะไรที่มันในในในทางลับหลังแล้วมันเป็นในเรื่องราวไม่ดีแล้วแล้วทำให้คุณไม่มีความสุขอะ ในพื้นที่การทำงานตรงนั้นนะคะ เวลาจะเป็นตัวพิสูจน์ทุกๆอย่างความจริงจะเปิดเผยคุณจะเป็นผู้ที่ไงคะบริสุทธิ์คนที่ชนะ แต่คุณไม่ต้องทำอะไรค่ะไพ่บอกว่าให้คุณเป็นตัวของตัวเองต่อไปอะไรที่คุณทำว่าดีแล้วก็ดีจัดแบบว่าให้ทำต่อไปเรื่อยๆ คุณต้องเข้มแข็ง The Strength เป็นพลังที่อ้อชอบใบนี้นะจริงๆมันคือใบที่แบบสื่อถึงความยากความลำบากการเอาชนะอุปสรรค แต่มันสื่อถึงการเป็นยอดคนน่ะ การที่คุณจะขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ขึ้นไปนั่งบนขี่ม้าเนี่ยม้ายูนิคอร์นตัวเนี้ยนะคะ กว่าคุณจะขึ้นไป นั่งอยู่บนหลังม้า มีมงสวมแล้วมีคนมาชื่นชมคุณเนี่ยคุณต้องฝ่าฟันคุณต้องผ่านจุดนี้ให้ได้ก่อนเนี่ย The Strength แล้วพี่แง่มันไล่ลำดับมาก่อนเลยนะคะ หดหู่หดหู่ทีนี้ต้องถามความต้องการของตัวเองให้ได้ว่าความต้องการลึกๆในใจของคุณนะคะคุณต้องการอะไรกันแน่นะคะพอคุณได้จุดยืนของคุณมาแล้วสร้างความเข้มแข็ง นะคะใครจะพูดอะไรให้เขาพูดไปไม่มีผลไม่มีผลกับเงินเดือนไม่มีผลกับรายได้ของคุณแต่สิ่งที่คุณควรจะทำคือ control ใจ ทำตัวเองให้เข้มแข็งถ้าคุณไม่อนุญาตให้ใครมาทำร้ายคุณเขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะเนี่ย รางวัลแห่งความ มุ่งมั่นแห่งความ แข็งแกร่ง คุณก็จะได้รับคำนิยมชมชอบนะคะสมหวังเนาะมีแต่คนชื่นชมในที่นี้ในเรื่องของการทำงานมันก็จะมั่นคงนะคะไม่ต้องกังวลแล้วว่าจะต้องไปอยู่ที่อื่นหรือ อ่าโยกย้ายอะไรก็แล้วแต่ คุณอยากจะอยู่ตรงนี้นานๆอุปสรรคคือสิ่งแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยเอาใหม่นะคะ บางอย่างศีลไม่เสมอกัน ก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่พื้นที่เดียวกันไม่ได้เพียงแต่ว่าต้องหลีกเลี่ยงต้องอยู่ให้เป็นเท่านั้นเองนะคะใช้คำพูดให้น้อยที่สุดหนักแน่นแล้วก็ เหมือนคล้ายๆว่าอย่าไว้ใจใครมากบางสิ่งบางอย่างเหมือนช่วงนี้ คุณควรควรจะเก็บความลับในของของตัวเองนะคะเรื่องส่วนตัวเอาไว้ให้มากที่สุดคีปไว้ให้มากที่สุดความเป็น private เนาะเพราะมีหลายคนพยายามละลาบละล้วง เรื่องราวข้อมูลส่วนตัวของคุณอยู่ อันนี้ก็ให้ระวังนิดนึงนะคะ อย่าเผลอนะ อ่า ในเรื่องงานก็จะมีความมั่นคงประสบความสำเร็จหลายๆคนนะคะ ได้เงินก้อนโตเลยจากการทำงานนะ อ้อมองว่า คุณมีความภูมิใจในตัวเองอยู่อย่างมาก เพราะเป็น energy ที่มันไล่กันนะทะแยงมุมขึ้นมาประมาณว่า คุณเอาชนะได้แล้วอะคุณเอาชนะความแบบ ที่มันเป็นแบบ ความหดหู่อะพอคุณผ่านพอคุณหลุดตรงนั้นได้อะ คุณก็มีความสุขอะค่ะ มันเป็นอะไรที่ ไม่จำเป็นต้องอธิบายบอกให้ใครรู้แต่ว่าเหมือนคุณถึงไม่พูดอะแต่อาจจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดก็ได้นะคะ ในเดือนนี้ของชาวราศีกุม แล้วมาดูต่อเนาะเดี๋ยวขยับกล้องให้นิดนึงนะคะอ่ะ energy ต่อมานะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินของชาวราศีกุมจ๋าเป็นยังไงบ้างคะ มีอ่าเหมือนอิทธิพลตอนนี้คือมีคนมาค่ะ มาวุ่นวายในเรื่องของการเงินของคุณ อาจจะเป็นคนในครอบครัว คนรอบข้าง ที่เข้ามาแบบต้องได้อะนะคะ การเงินของคุณคุณต้องได้มาจากน้ำพักน้ำแรง ไม่มีในเรื่องของการเสี่ยงโชคลาภนะคะ เพราะเป็นในลักษณะแบบ ถ้าจะเป็นแบบนั้นอ้อมองว่าคุณเหมือนพอคุณจะได้อะ แต่ว่าเหมือนถูกโกงอะไรที่มันมีการแบบผิดความคาดหมายไปอะค่ะ คุณหดหู่ คุณอาจจะติดพันธนาการในเรื่องของหนี้สินอยู่ The Devil กับ The Moon เข้ามา เนาะคุณอยากหลุดอะคุณไม่มีความสุขเลย ทุกๆวันเหมือนคุณถูก กักขังอยู่ในห้วงแห่งความคิดแบบ ความทุกข์อะเพราะมันเป็นตารางหมากหมากรุกตรงเนี้ยมันสื่อมีมีความหมายสื่อนะคะว่าแบบเหมือนถูกจำกัดความคิดอยู่ในกรอบอยู่ในตารางเนี้ยทั้งที่ดาบก็ยังแขวนอยู่ จริงๆเขาดาบยังไม่ได้มาแทงคุณเลย แต่คุณนะคะ กังวลไปก่อน นอนไม่หลับนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับการพักผ่อนเนาะนอนไม่หลับเพราะว่ากุ้มกังวลใจในเรื่องของการเงิน แต่คุณก็ไม่เคยยอมแพ้นะคะอ้อเชื่อว่าคุณ พลังแห่งความดีของคุณนะคะ จะทำให้คุณเดินเดินทางในเส้นทางที่มันถูกต้องในการหาเงิน การเงินถ้ามีใครมาชวนร่วมลงทุนนะคะ ไม่อยากให้คุณทำเนาะอยากให้คุณเบรกไว้ก่อนเพราะว่าเสี่ยงในเรื่องของการถูกหักหลัง การโกงหรือว่าอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลมากๆ คุณอาจจะมีเซนส์คุณรู้สึกได้คุณก็เลยเฟดตัวออกมาก็ได้นะ อันเนี้ยในส่วนของการเงินน่ะ คุณจะเก็บเงินได้ไหมก็เริ่มจากเก็บหอมรอมริบได้แล้วนะ Justice คือแบบเริ่มเริ่มทำแบบรายรับรายจ่ายหรือว่า มีระเบียบวินัยในเรื่องของการใช้เงินมากยิ่งขึ้นนะก็ทีนี้เงินก็จะมาจากอะไรที่มันเป็นพรสวรรค์พรแสวงของคุณนี่แหละค่ะต้องมาคู่กันนะคะ มีทั้งพรสวรรค์และพรแสวง เอามาสร้างโอกาสให้ตัวเองสร้างรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเอ่อโอกาสในเรื่องของการเงินก็ค่อนข้างจะดีนะเนาะมีโอกาสจะได้เงินก้อนโตเลยแหละ ต้นร้ายปลายดีนะคะ ชาวราศีกุมเป็นกำลังใจให้นะทำสำหรับใครที่ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอ่ะ จริงๆคุณก็มีนะ คุณก็มีดวงอยู่ มีโอกาสได้ได้นะ น่าจะเป็นงวดครึ่งเดือนหลังอ่ะ อันนี้ไม่ได้ใบ้บอกตัวเลขนะ เพียงแค่บอกช่วงระยะเวลานะคะ แต่ว่าใครจะได้เยอะได้น้อยมันก็อยู่ที่พื้นดวงของคุณเนาะ เพราะว่า The Devil คือโชคทางการพนัน หวยเล่นแชร์อะไรพวกเนี้ย แล้วมันเป็นไพ่แบบ energy ไล่กันไล่กันลงมาก็คือสามถ้วยอ่ะ เออรู้สึกแบบดีใจอ่ะนะ น่าจะได้ ก้อนโตอยู่เหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นลอตเตอรี่อ่ะ ถูกรางวัลอะไรแบบนี้มากกว่าเนาะ คุณจะผ่านไปได้นะคะอ่ะเอาเป็นว่าเงินจากการทำงานก็ได้เยอะ เดี๋ยวก็จะมีการ เสี่ยงโชคเข้ามาอีกอ่ะจัดว่าดีอยู่นะ คุณก็จะหลุดนะคะ จากพัฒนาการเรื่องที่แบบ รู้สึกว่าไม่สบายใจในเรื่องเงิน อ่า เนี่ยตรงเนี้ยใบเนี้ยอยู่ข้างบนสุดแน่นอนคุณผ่านไปได้ราศีกุมเก่งมากนะคะ เดือนนี้ อ่ะต่อมานะคะ ถ้าเป็นเรื่องราวของความรักนะคะ จะเป็นยังไง The Strength มีใครไหมวันๆไม่เอาเลย ไม่ไม่สนใจกับใครเลยตัวคุณจะทำงานอย่างเดียว เหมือนคนที่พอหลุดออกมาจากสถานการณ์ที่มันเป็นรักสามเศร้า กิเลสตัณหา การ อยากจะครอบครองน่ะ คุณหลุดจากภวังค์นั้นได้แล้วอะนะ มันทำให้คุณหยุดนิ่งเหมือนคุณมีเวลาให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้น ต่อไปคุณจะเป็นคนที่ อ่าเรียกว่า มีพื้นที่อยู่กับตัวเอง ให้เวลากับตัวเอง ให้เวลากับในเรื่องของการทำงาน มาโฟกัสในเรื่องของ การสร้างเนื้อสร้างตัว คุณจะมีความสุขมากๆ ถ้าคุณหลุดจากอารมณ์นี้ได้นะคะ คนที่มีคู่นะ มันเป็นบ่วงพัฒนาการอะไรบางอย่างมันหน่วงอะ่ะ มันไม่เป็นถ่วง อาจจะเรียกว่าถ่วงเรื่อง ความก้าวหน้าก็ได้นะ เพราะว่าคุณจะทำอะไรคุณต้องนึกถึงเขาเขาก่อน แล้วคุณก็ พะวงหน้าพะวงหลังนะคะ The Devil เนี่ยมันติดติดหนึบกันอยู่แบบเนี้ยสามถ้วยอีกน่าจะเป็นรักสามเศร้า คุณหลุดมาได้ไหม ก่อนหน้านี้มันมันทำให้คุณมีความกังวลใจแบบไปไม่ถูกอะไปไม่ถูกทางแล้วฉันจะทำยังไงดีแบบนี้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างคุณกังวลอาจจะเกิดมาจากความหวาดระแวง หรืออาจจะไปรับรู้ความจริงเลยก็ได้พอมันถูกเปิดเผยออกมา ใช้เวลาทำใจนิดนึงนะคะตัวคุณเป็นคนเก่ง คุณจะอยู่ความเศร้าอยู่กับความทุกข์ได้ความทุกข์ได้ไม่นาน เพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันเสียเวลากับการทำมาหากินของคุณอะ เสียเวลามากๆ คุณมองไปถึงความก้าวหน้า ความมั่นคงในเรื่องของวัตถุในเรื่องของเงินทอง คุณอยากจะเป็นคนที่มีเงินนะคะ มีความสุขนะ เงินทองบันดาลสุขนะคะ เอ่อ เท่าที่ดูนะคะ แล้วก็เป็น The Devil ขึ้นมาแบบนี้มันมันเป็นอะไรที่ ใจอีกด้านอีกจิตใจอีกด้านหนึ่งของคุณอะ คุณไม่อยากให้ตัวเองไปติดบ่วงอยู่แบบนี้คุณก็เลยหันหลังให้อ่ะดูสิเดี๋ยวเปิดให้ดูนะสามใบนี้นะคะ จะมีแสงแดดเข้ามานิดนึงนะคะปิดม่านไม่สนิท อ่าดูกันนะคะ มี The Devil อยู่ตรงนี้ มันเป็นอีกอารมณ์อีกซีกหนึ่งอะอารมณ์สีดำที่มีโซ่ผูกคุณอยู่นะคะมัดคุณอยู่เลย คุณไปไหนไม่ได้อะ คุณอยากหลุดไหมคุณก็อยากหลุด แต่คุณต้องเข้มแข็งเหมือนคนที่คนที่พยายามข่มใจตัวเองแล้วหันหลังให้ความรู้สึกแบบนี้หันหลังให้ความความรักหรือไม่เอาก็ได้ให้เขาไปเลยสละไปเลยเป็นไงคะพอหันหลังมาปุ๊บตั้งหน้าตั้งตาทำงาน สร้างฐานะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองด้วยความแบบสง่างามอ่ามันจะมาแบบนี้เนาะ จริงๆค่อนข้างจะเก่งมากนะคะชาวราศีกุมคุณเก่งมากในเดือนนี้ชื่นชมจริงๆที่คุณข่มใจตัวเองได้คุณเอาชนะอารมณ์ที่มันเป็น สีเทาอารมณ์มืดๆอ่ะ แล้วคุณหลุดพ้นแล้วกลายเป็นคนที่มีสติมากยิ่งขึ้นสติอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะคะก่อนหน้านี้มันมันเคว้งมันล่องลอยไปไหนก็ไม่รู้เนาะเอาเป็นว่าช่วงเวลานี้ควรจะทุ่มเทให้ได้ให้กับในเรื่องของการทำงานเนี่ย energy ขึ้นมาเนี่ยตรงเนี้ย จะดีมากๆดีต่อใจมากนะคะคุณจะเข้าใจสัจธรรมของชีวิตคุณจะปล่อยวางแล้วคุณจะ ไม่รีบๆอะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแบบนั้นนะคะถ้าเป็นความรักของคนที่โสดนะคะชาวราศีกุมค่ะลัคนากุมจะเป็นยังไงเอ่ย คนโสดก็ไม่เอาแล้วจ้านะไม่ชอบที่ตัวเองต้องเป็นแบบนี้นะไม่ชอบที่ตัวเองจะต้องมานั่งกังวลมานั่งทุกข์กับในเรื่องของ อ่าความรักที่แบบเป็นรักสามเศร้า อะไรที่มันไม่เปิดเผยความไม่จริงใจอ่ะการเข้ามาหาคุณเพราะผลประโยชน์เพราะคุณรู้สึกได้เป็นไงคะคุณหันหลังให้ไม่เอาแล้วจ้ะโบกมือบายบายนะไม่ใช่สายอะไรนะชาวกุม โอนไวไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณรู้สึกได้คุณสัมผัสได้เซนค่อนข้างจะแรงนะคะในเดือนนี้เนาะ มุ่งหน้าทำงานอย่างเดียวสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง อันนี้ชื่นชมชาวราศีกุมนะคะเพราะว่า อะไรที่ ได้มาง่ายๆมักจะเสียไปง่ายๆแต่คุณนะคะเหมือนคนที่รักในศักดิ์ศรี หยิ่งมีทิฐิในตัวเอง นะถ้ามีแฟนมีคู่รักที่ไม่จริงใจหรือว่าไปเป็นมือที่สามให้กับใครหรือความรักที่มันไม่เปิดเผย คุณก็ไม่เอาค่ะหันหลังให้เลยคุณมีค่ามากกว่านั้นคุณอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีคู่รัก โดยที่ไม่ต้องมีแฟนโดยที่โดยที่ต้องไม่มีไม่ต้องมีใครมาเลี้ยงคุณคุณหาเลี้ยงดูตัวเองได้นะคุณไม่แยแสคุณหันหลังมา แล้วคุณข่มใจได้ด้วยนะคะไม่มีอารมณ์ที่แบบว่าจะต้อง โมโหโทสะมันคุณอาจจะโมโหอยู่ในใจมากๆ โมโหคนนั้นโกรธแค้น แต่มันเป็น energy ไม่ดีหันหลังให้นะ จริงๆ ถ้าเป็น energy เชิงลบ ไม่อยากให้คุณเก็บมาคิด อยากให้คุณปล่อยวาง ปล่อยทุกอย่างออกไปจากคุณ อยากให้เคลียร์นะ มี empty space อ่า empty space อ่าส่วนตัวเอาไว้นะคะ คล้ายๆว่าเป็น justice อ่ะ คุณจะเข้าใจกับชีวิตมากขึ้น อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด คุณดำเนินการชีวิตของคุณไปได้เรื่อยๆ ไม่ทุกข์ไม่ร้อน มีความสุขในแบบที่พอเพียงแล้วกันนะ อ่า ความรักแบบนี้มันมันเหมือนคนที่รักตัวเองแหละ ชื่นชมมากนะคะ ชาวราศีกุม The best มากเลยเดือนนี้แบบ เอ่อ มีสตินะ สตังก็กำลังมานะคะ สติก็พร้อม สตังก็ครบ แล้วก็รู้สึกพาภูมิภูมิใจในตัวเองอะที่ที่ตัวเองหลุดพ้นแบบอารมณ์ที่มันหดหู่หรืออารมณ์ที่แบบเกือบจะก้าวขาเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ของคนที่แบบเขามีคู่อยู่แล้วอะเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะ อันนี้จะเป็น energy โดยรวมของคุณจัดว่าดีนะ ขอให้คุณนะคะประสบความสำเร็จนะ สร้างคุณค่าให้กับตัวเองนะคะ ชาวราศีกุมขาก่อนจะไปนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ในส่วนของการเป็นสะพานบุญหลักให้กับทาง Channel Tarot Augur ของเราเนาะก็จะเป็นสะพานบุญหลักให้กับทุกๆท่านที่ติดตามที่รับชมอยู่นะคะ ในการสร้างวัดสร้างสำนักสงฆ์วัดบ้านไร่สแกกรอง ที่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะคะ เรียนเชิญนะท่านใดที่สนใจนะคะ เพราะว่าตรงนี้อ้อตั้งใจมากๆเลยเป็นการบุกเบิกนะคะ เปลี่ยนจากพื้นที่รกร้างป่าช้าให้มาเป็นสำนักสงฆ์ให้เป็นเป็นเป็นพื้นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสำหรับคนในชุมชน แล้วก็เป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ ให้คงอยู่ต่อไปเนาะมาร่วมกันได้นะคะ เชื่อว่าเพราะเรามีบุญแต่กันต่อกันแหละ เราถึงได้มาชมรับชมการพยากรณ์ดวงของอ้อแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่คุณร่วมบริจาคมาอนุโมทนาบุญนะคะ ในส่วนของการบริจาคและก็กดไลค์กดแชร์บอกต่อกันไปอีก รายละเอียดทุกๆอย่างจะอยู่ในแฟนเพจ Facebook นะคะ คุณเข้าไปดูได้เนาะอ้อจะมีรูปอัปเดตการก่อสร้าง การถวายเงิน มีรายละเอียด มีเลขที่บัญชีอยู่ตรงนั้น คุณเข้าไปดูได้นะคะ หรือว่าแอดไลน์มาสอบถามเลยก็ได้นะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการเปิดสอนดูดวงรุ่นที่สามนะคะ เปิดสอนแล้ววันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ท่านใดที่สนใจคุณแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณนะคะ เจอกันอีกทีในคลิปความรักนะคะ สวัสดีค่ะ